สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เมื่อนี้สาวสกลพามาเก็บมันอีกแล้วค่ะ อากาศ เย็นแห้งจะเป็นแม่คะนิ่งแล้ว พุ่นน่ะ ได้ก่อไฟพุ่นน่ะ อูดกันอยู่ เย็นแห้งค่ะมื่อนี้เย็นแห้ง อากาศน่าจะประมาณหนึ่งองศาสององศาแล้วค่ะ เป็นแม่คะนิ่งแล้ว คนฮื้อพยายเมืองสวนมันเพิ่นพุ่นน่ะ กว้างกว้าง เมืองพ่อแม่พี่น้อง สวนมันแก้วแหม หนาวว่าหนาวเย็นว่าเย็นเบิ้งพุ่นน่ะเป็นแม่คะนิ่งอยู่ เห็นขาวๆจังสิบ่แม่นอย่างได้นี่ เป็นแม่คะนิ่ง เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้ว เย็นแห้ง เบิ่งทีมงานแต่ละคนแต่งตัวเอาโลด หนาวหลาย <laughs> เบิ่งสาวเบิ่งสาวปากแดงกันจนปากซีด นั่นผู้ใดเผาหยังละทั้งนะฮะเท่าแก่เผาสวนมันติ เบิ่งแต่ละคนพุ่นน่ะ หนาวแห้ง สังเกตเบิ่งถุงเท้าแล้วเด้อพุ่นน่ะถุงเท้าพุ่นน่ะ ขนทั้งโต โอ้ยมันเย็นแห้งดีพี่น้องเอ้ย ให้ได้สิเฮ็ดงานได้เนี่ย เบิ่งนู้นพ่อแม่พี่น้องขนาดว่าใบมันแก้วได้นี่ ยังเป็นนั่น น้ำแข็งแล้วนะเป็นแม่คะนิ้งเบิ่งดินพุ่นนะ จนว่าขาว โอ้ยเก็บมันลำบากขนาดมื้อนี้ ทรมานหลายคนนั้น เบิ่งสภาพมันแก้ว นั่งลูบขี้ดินเล่นอยู่ เบิ่งพากันนั่งเก็บมันปานเห็ดอยู่ในโรงงานเนาะนั่งตามสายพานเหมือน คือฟินคักแท้เก็บมันเนี่ย ดูผู้ชายคนขึ้นก็ขึ้นมันพุ่นน่ะ ช่วยกันทำมาหากิน ใกล้ได้ย้ายสวนแล้วจ้า พี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ แดดออกเปรี้ยงๆพากันใส่เสื้อกันฝน หนาวหลายลมแห้งแหม
เอาถุงที่เป็นขนขนน่ะอยู่ร้านยี่สิบมันมีอยู่บ่ ถุงเอาจุมาที่เป็นขน
มื้อนี้เป็นการเก็บมันที่ทรมานขนาดเพราะสิหนาวก็หนาวขึ้นมาซื่อๆนี่แหม อุณหาแต่ละคน ใส่กันลมนั่นนี่มันกันฝนสูตรกันฝนก็ดี พากันสั่นมาแล้วใส่ฮอดเสื้อโค้ทปุ่นน่ะบัดดี้ก็ดี เบิ่งบัดดี้สาวสกลใส่ฮอดเสื้อโค้ทมาอันเก็บมัน <laughs> หนาวหลาย <laughs> มันหนาวอีหลีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่ไหวบ่ไหว